เอ้ย ว้า
Fleurby Family สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Fleurby Family
วันนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่
เซ็นทรัลพระราม2เฟอร์บี้ก็มาเจอร้านของเล่นค่ะ นี่โอ้ ไปดูปะ
เดี๋ยวเจ๊มาดูใหม่
ไปดูเลย
ร้านอะไรอ่ะ
ไปดูเร็ว อยากได้อะไรอ่ะ นี่ เจอ2ร้านเลย เฟอร์บี้ เฟอร์อยากได้อะไรคะลูก
อยากได้อะไร
เดินไปดูตรงนู้นอ่ะเฟอร์ตรงนู้นมีของตั้งเยอะ ไปดูปะ ร้านเดียวกันหรือเปล่าคะ
ถ้าอันนี้กับนี้ร้านเดียวกันเลย
อ๋อร้านเดียวกัน ไป
จะเป็นสลามขายดีนะ
แคร์แบร์ไหมลูก แคร์แบร์ไหม
แค่แบงานแท้ไหม งานแท้นะหรือจะเอาแบบเป็นหมอนก็ใส่ได้ ตัวใหญ่มากดูไหม
อ
ลองได้นะลองเดลองให้หม่ามีดู
ืม อืม
ที่หยอดอันนี้ตัวหยิบนะอันนี้ซ้ายขวาอันนี้หน้าหลังลองดูสิ
เอาลองดิลูก เออ
แล้วก็ดัน
แต่เราก็สามารถเอาตุ๊กตาใส่ไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอเค
เอ้ย ได้ด้วยอ่ะ
อันนี้มันจะมีเวลาให้60วินาทีนะคะลูกค้าถ้าสมมติว่าจับไม่ได้ภายใน60วินาทีก็จะดับไปเลยต้องหยอดเหรียญใหม่แต่ถ้าจับได้แล้วเวลาเหลือก็จะไม่สามารถจับได้อีก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อันนี้ใส่ได้สองระบบนะใส่ถ่านก็ได้แล้วก็ชาร์จแบตได้
อ๋อ เฟอร์บี้อยากได้อะไรคะลูก
ลองดูไหม อันหนูหยอด
แคร์แบร์ตัวเท่าไหร่คะ
ถ้าอันนี้690ค่ะงานแท้นะคะลูกค้า
อืม690เอาไหมลูก เอาแคร์แบร์ไหม ของแท้ด้วย เอาไหม เอาไม่เอา เมื่อกี้บอกจะเอาแคร์แบร์ <laughs> เอาไหนลูก
เป็นหลายอย่างได้
เออหลายใจ
เอา
กินได้ยัง มา
<laughs> เอ้ย
โอ้
ไว้
ดันขึ้นดันขึ้น
ว้าว เอาไหมลูก เอาไหม
ดู
ราคาเท่ากันเหรอคะ อันนี้กับอันนี้
อันนี้จะแพงกว่าค่ะลูกค้าแล้วอันนี้ก็จะอันนี้1,290อันนี้ 1,990แต่ว่ารุ่นนี้จะขายดีเพราะมันเป็นของดีและเด็กชอบ
อืม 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 อืม
อันนี้หนูแถมฐาน
อืมเฟอร์บี้อยากได้อะไรคะ
ดู
ดูก่อน
จะเป็นกระต่ายแต่จริงๆไอ้รุ่นนี้ขายอยู่
เอาไหนลูก เอาไหน อันเล็กเท่าไหร่นะคะอันนี้
อันนี้1,290ค่ะแล้วก็มีจิ๋วด้วยนะแต่
อืม
มันก็เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้รุ่นนี้แล้ว
อ๋อ
มีก็990 แล้วก็มีที่หยอดไข่
อืม กาชาปองก็มีลูกเฟอร์เฟอร์กาชาปอง
ใช่ใช่
ดูดิ นี่มีตู้กาชาปองด้วย เป็นไงอ่ะ
ไม่ต้องเปิด
<laughs> อยากได้อะไรลูกอ่ะเลือกเลย รูบิก โอ้โหรูบิกเต็มบ้านเลยมีทุกอย่างแล้วมั้งอันนั้นอ่ะ
12มียัง
<laughs> มีไหมลูก12หนูมีหรือยัง
12 แม็ก
เป็นยังไงคะ อ๋อแบบนี
ให้มาดูซิอันนี้มันเป็นแกนนะคะลูกแกน12
้
12แม็กเลสแล้วก็เป็น UV ด้วยนะคะ
มีหรือยังลูกมียัง
อันนี้ระดับได้ด้วยนะ
อืม
ระดับ
เอาไหมล่ะ อ่าเลือกให้ถูกใจนะ
ร้านละอย่าง
ฮะ
มาม่าบอกร้านละอย่าง
อ่าใช่ให้หนึ่งอย่าง ให้หนึ่งอย่าง
ร้านละหนึ่งอย่าง
หนึ่งชิ้น
ร้านละหนึ่งอย่างด้วย <laughs> หนึ่งอย่างไม่ได้หรอหนึ่งอย่างอย่างเดียวไม่ได้หรอไม่เอาร้านละหนึ่งอย่างได้ไหม <laughs> อันนี้หนูก็มีแล้วที่มันเป็นวงกลมมาลูกที่เป็นเหมือนลูกบอลอะ รูบิกวงกลมอะนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้
<laughs> อยากได้เหรอ
อันนี้ไม่เอา
อ๋อ อันนี้เหรอ แน่ใจนะอ่ะให้ตัดสินใจ เอาอันนี้ <laughs> เอาอะไรอีกไหมล่ะ
อีกร้านหนึ่งร้านนั้นเอาอะไรร้านนั้นเอาอะไร
<laughs>
ไปดูสิ
ตกลงเอานี้เหรอลูก อืมโอเค เฟอร์บี้ตกลงว่ารูบิกไม่เอาแล้วเหรอคะลูก <laughs> แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็นอันนี้ โอ้ยเอตกลงเอานี้เนาะหนึ่งชิ้นเนาะ bye bye ก่อนลูก bye bye เพื่อนๆทำไงคะ
บ๊ายบายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ